รู้อยู่แล้วครับว่าจะเล่นตัวอะไรฮะ
What it's going to be. They have got 10 seconds to click that button.
ไปเข้าเกมแล้วกดเลือก
Of course, the bonus time was still a minute before they even were into this final pick.
ไปฮะ รู้ ไหมว่าต้องทำอะไรฮะ เข้าป่า smoke แล้วก็ first blood แล้วก็จบเกม
And it will be your Drow Ranger, Kezu.
All right,
Congratulations, 2
มาเป็น Drow Ranger ครับเล่นระยะครับ
we got a last pick Drow.
แม่ Drow Ranger แอบสยองขวัญ เนี่ย
It is good with Sniper. These heroes, I mean, to be fair, they help each other, but they also kind of suffer against similar.
มาครับตรงนี้
The battle begins.
เย้ ขอบคุณครับผม10 member ครับกีก็มาเป็น33 member แล้วครับขอบคุณครับ คุณพีสพัฒน์ครับผม W คุณพีสพัฒน์ครับ W คนไปงานเยอะมากวันศุกร์ฮะดีมากครับ W ครับโอ้สุเมล solo queue นั่นฝั่งลาวครับ
Dire's
กีเวอร์ขึ้นของบนอ้าวเจอเหลี่ยมนั่นฝั่งเจียดบ้างครับเอาดิเอาดิ เจียดใช้รั้วดูดขึ้นไปแทนครับเดือดจัดครับเจียด คุณมาเหลี่ยมผมเหลี่ยมกว่าครับมาลิกแตกครับเรียบร้อยฮะ
Radiant are scanning.
โอ้สตานิกจัดการโนไปครับ โนบเนี่ยคือมา
Dire's courier has been killed.
แบบ เช็คอะไรไม่รู้ครับแต่เลนเป็นคนละเลนเนี่ยไม่เห็นภาพไหมเห็นแต่คิวกันนะ
Dire's middle tower is under attack.
ซูมไปก็ B46 ครับผม แตกเรียบร้อยก็บีโพสกา
Radiant structures are fortified.
ช็อคเวฟดีครับสตาร์เออร์สไปต่อฮะสกีเวอร์กระชากไปครับใส่เดินฝั่งมิราเคิล มิราเคิลมาดิช็อตไปเจอ 2-1 เจอ 3-1 แล้ว แต่ว่าซูเมลซ้อนสวยเหมือนกันครับยังไงดีช็อคเวฟปาดใส่เดินไปมิราเคิลตายครับซูมมาเต็มเต็มข้อครับผม double kill นั่นฝั่งซูเมลครับ สอนไวครับซูเมลครับอึดที่สุดแล้วครับสำหรับท่านมิราเคิลฮะ เงินบิทมาเตอร์ก็ไม่ค่อยดีครับแต่ว่าแม็กนัทก็ไม่ดีกว่านั่นแหละนะฮะ นิกมาโดยรวมเงินนำอยู่ 2K ครับ บอลลินิ่งเปิดมาใส่หนูมาแล้วก็อิทิกบอลเสกดึงไว้ด้านตัวของฝั่ง นูบว่าไงนูบโดนอีกแล้วเรียบร้อยครับสตอมเดินเกมกันบ้างครับถอนเงินกันซะหน่อย
Dire's top tower is under attack.
ฝั่งนิกมาก็อ้อมมากะจับชนะฝั่งเมดูซ่า บอลนิ่งเปิดมาครับแรมนั้นปะทะแล้วก็ยังไงตีจับผูไว้ ชามแนวผ่านแล้วไปกาสลงย้ำต่อซูมไปใส่นั่นฝั่งราวเรียบร้อยก็จะกิ้งทามมิ่งไม่ได้ฮะ อ้าวกิ้งมาจับมั่วซั่วแตกเองนะบอกไว้ก่อนนะครับ
Tower has fallen.
บอลเลนิ่งเปิด มาสปิต
Radiant's middle tower is under attack.
เตอร์จับรวบตึงไปฟิงเกอร์ฉีดครับปิดให้ด้านฝั่งดูมาอีกแล้ว อย่าครับเอาดีๆหน่อยเอาให้มันดีๆหน่อยนบ ตายบ่อยเหลือเกินพี่ ชาย
Radiant's middle tower is under attack.
โดนจับสูตรเดิมเลยนะ
Dire are scanning.
ชาร์ปเนลไปครับผมแล้วฮุกมาจังหวะนี้ซูมเปิดมาต่อครับกระตุกเต็มเวลาใส่ไลออนครับจะง้างสตันรัวๆติดจนได้แต่ก็ไม่รอด อยู่ดีฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
เอา summon มาโดน RP แบบนี้ครับ บอลนิ่งปาดไปดึงกลับครับ stun ไลอัมมา2เก็บ creep ต่อตัวละ 250 หรือเปล่า
Dire's middle tower is under attack.
โอ้อิ่มๆเลยครับซาตานิครับ ชาร์ปเนลปูมาครับเผื่อได้ฆ่าใครดีครับชาร์ปเนลปูต่อ สูบไปใส่นั่นไลออนไลออนไม่ ตายครับทำเลือดให้น้อย
Dire's middle
ที่สุดครับ
is under attack.
แล้ว flare เปิดมาไม่ให้ปั๊ม สปิริตเหมือนจะไม่ contest โรชาแล้วไปปล่อยไปครับ
Down to the Radiant.
เพราะรู้สึกว่าฟาร์มน่าจะคุ้มกว่านะสปิริต แมกนัทฟื้นมาแล้วส่วนด้านสตอมก็ฟื้นตามกันไป Team Spirit ครับใกล้ๆตอนนี้เป็น GH ฮะ
Radiant's middle tower
RP จับรวบมาครับเต็มๆฮะสกีว่ากระชาก2ครับบอลลินิ่งเปิดมาละลายเรียบร้อยครับมิราเคิลแล้วก็ GH กิเมียล็อกผ่านไปลิขิกสปอร์เทค1ผ่านไว้เฟรมเบรกครับมันน็อกไปหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับเป็นระเบิดเด้งไปก็เสียเอจิโซมีมอทอเขาเขียวง่ายแล้วแบบนี้สปิริตครับ บทไปเซนฝั่งรูครับทางด้านซูเมลยิงยับมาต่อซูเมลยิงให้ยับกว่านี้ยับไม่พอครับเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งนะ บอลลิงปาดมาน่าจะทีมไว้ครับดูส่งแล้วครับไม่หนีไม่กลับครับดูสู้ต่อใจขาดดิ้นเรียบร้อยไป
Dire's top tower is under attack.
หมดดงและทีมไว้ครับ จับตายต่อครับบิลเคิลมาสูงครับ แต่คน cover ไม่มี หมดทุกอย่างแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับหมดทั้งการทั้งทางด้านฝั่งมัลติช็อตครับแตกครับบิลเคิลฮะ งานยากครับผมถ้าเป็นดาวเรนเจอร์เกมตามแบบนี้ก็ตามยาวครับ สองตัวสายยิงจะพลิกโผกลับมาหรือเปล่าฮะ พอสแตทสกาดี้ก็มีหมด
Radiant's top tower is under attack.
แยกลาก ซ้ายกันไปครับทำทรงเป็นหลอกครับมิราเคิลแต่ว่านั้นราวไม่หลงกลนะแต่ตัวดึงไปก่อนจังหวะนี้แล้วฮุกเปิดมาแล้วไพมอลรอครับ ฮุกช่วยทางฝั่งมิราเคิลไว้เบิร์สเซนฝั่งมาลิกตายแต่มาไลออนครับกัดฟันเข้ามาฟิงเกอร์ฉีดครับ โอ้โห ก็ยังถือว่าได้ GS ครับเปิดเพาคล็อกครับล็อกกันไปแล้วก็ถอยมาบอลนิ่งเข้ามาปาดยับต่ออิเล็กทริกวอลเทคดึงไว้มิติกสเนกชก ทางด้านฝั่ง GS ครับได้กิมเมอร์เคลือบไปแล้วก็ถอยแต่โอมาก็จะไหวหรือเปล่า โอมาวิ่งยาวๆครับแบบนี้สตอมปั๊มลงไปไหม เรียบร้อยก็โอมา บอลนิ่งเปิดครับไล่ต่อหรือเปล่านูบยังไงดีอยู่คนเดียวนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god รวยจนไม่มีใครสามารถแก้เมดูซ่าได้นิกมาคือเล่นผิดพลาดแป๊บเดียวนี่ตายหมดแล้วโดนดักจับต่อครับ มีวอร์ดอยู่บนหัวเรียบร้อยครับมิราเคิล 0-5 ครับ ท่านบอกไม่ไหวแล้ว เอจิสมาครับทางด้านฝั่งซาตานิกครับไม่มีการ contest ครับ พอดิกมาฟาร์มอีกนานเลยครับผม จืดแล้วตอนนี้ อาพีลวกก็มาครับ ด่านนี้ยังไงต่อครับการส่งผ่านไปไวก็ไหวหรือเปล่าโอมาตายครับแล้วตอนนี้บอลเลนิ่งครับไล่จี้หรือเปล่ามีนั่นมาลิเข้าชนก่อนจะใส่มิราเคิลมิราเคิลแตกครับผมแล้วก็ไพเบอร์รอเปิดมาแต่ damage อยู่ไหนครับไม่รู้ครับ ทางฝั่งเมดูซ่ายิงจากด้านหลังก็แตกหมดเลยครับเรียบร้อยครับ item ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับซื้อเกิดมาครับธนนุบแล้วก็โอมาบอลนิ่งแปะไปใส่โอมาเรียบร้อยกิฟเนี่ยล็อกผ่านเข้ามาย้ำต่อซูมเปิดใส่นั่นฝั่งราว หลังด้านนี้ก็วางกันกองก้อนกราฟไปครับยิงเต็มหน้าใส่ซูเมลซูเมลไม่รอดครับ เสีย win rate 100%ของ sniper ไปซะแล้วซูเมล
Has fallen.
ถ้าแพ้ในเกมนี้นะ
Radiant's middle
GG คอครับผมเป็นหน้าตัวของฝั่งทีมนะ
Radiant
สปีดชนะไปก่อนในเกมแรกครับ โอ้โห เหงาจัดครับ สู้ยากจริงๆครับผมจากดาบนี้ครับจากตอนแรกที่เมม control เขาอย่างหนักครับผม
Like
มันมีตัว หนึ่งอะ
I'm agreeing with your other point where it's not their playstyle to put TA
ไทนี่ นั่นไงว่าแล้ว
Yeah.
mid.
Yeah.
ไทนี่นั่นเรา
Okay.
They'll just go for the Tiny that was banned
Yeah.
ดีหรือเปล่านะ
out in the previous game.
ปกติผมไม่เคยเห็นโอมาเล่นไง แปลกมาก
The battle begins.
โอ้ ไม่เก็บแต่เก็บได้แต่ก็เสีย first blood ครับเดชช็อตมาฮะ ให้ถึงด้านฝั่งนูบเก็บ first blood ไปฮะ เอามาก่อนแล้ว 1-0โอ้ ลูซันมีแล้วเข้าตายครับผมรู้อีกแล้วครับเอาใจโรมาจี้แล้วก็เอานกออกครับเอาหมูยิงเหนือนะ ล็อกเก็ตบาราดลงกันไว้ใส่มิราเคิล มิราเคิลนี่คือเข้าคีไปเจ็บหน้าหรอเจอล็อกเก็ตบาราดจากทางด้านฝั่งใจโรครับ ด่าโนของมิราเคิลทุบนั้นรู้ไหมฮะ
Tower is under attack.
เจอปั๊มแล้วก็ตีหน้าครับแบบไม่หยุดยั้ง เอาวลานทอดไหมครับ
Is under attack.
ล็อกเก็ตบาราซัดลงมาต่อหนึ่งทีครับ ด้านนี้ว่าไงบอลนี่เปิดย้ำลงต่อ ฝั่งตัวของ มิราเคิลถอยครับฝั่งนั้นราวไม่รอดนะ double kill นั่นฝั่งซูเมล แล้วตรงนี้จีตามยาวก็ใส่นั้นมาลิกมาลิกถอยได้ว่ามาลิกไม่รอดครับ triple kill ครับของซูเมล
Are fortified.
ที่จะเป็นอย่างนี้คือทางด้านฝั่ง GS เนี่ย พยายามจะกอดมิราเคิลไว้ครับให้เงินมิราเคิล 4,200 ซื้อของใหญ่เป็น อากานิมนะ มันต้องเอาให้ได้ครับถ้าเป็นทรงนี้ วางเดอะคอลลิ่งแบบ ฝั่งทางด้าน โอมาไงฮะ ชิมมาแบบไม่หยุดครับด้านของฝั่งโซนิกจัดการโอมาเรียบร้อยใครไม่มาโอมา กดดันกลางครับ อารีนาบัตครับกอดี้บุ๊กมาครับ เนเจอร์บลาสเปียเปิดมาต่อบอลนิ่งเปิดไปบอลเทคดึงไว้ใส่นั้นซาตานิกไม่รอดฮะ รอบนี้เปิดสวยครับอารีนาบัตและพายมารอเปิดมาย้ำต่อ กอดี้บุ๊กปาดมาไม่โดนครับแต่คอดาวซัดมาต่ออีกทีครับดีคลิปเครื่องกันไว้แล้วก็ดูดสูบเลือดมา GH ฟิชเชอร์มาครับท่านมิราเคิล ท่านมิราเคิลต้องมาช่วยกันครับแล้วก็สเปียร์มาเกี่ยวคมๆแบบนี้บอลนิ่งกระแทกย้ำต่อ มิราเคิลตบศพปิวไปเลยครับเรียบร้อยครับรู ขึ้นมาเป็น7-2ครับ14 นาทีฮะ ในที่สุดท่านก็ได้กระนิมละ15 นาทีผมไม่รู้ว่า timing นี้มันดีหรือเปล่านะ ปกติก็ประมาณนี้แหละ14 นาที15 นาทีครับอย่าแย่ไปกว่านี้ เจียเติมด่วนได้ครับ มีด้านฝั่งคีป่า อุ้ยบอลลินิ่งมาจับเลยครับและเออร์เชเกอร์เปิดมาครับ
Tower is under attack.
ตากล้องไม่ทันได้เตรียมใจครับผมมีโบชก้าแตกครับ และนี้ก็ใช้ความสามารถครับ summon tank โลชาช่วยกันไป ทางด้านเทมพลามีเดโซเลเตอร์ครับเก็บโลชันอย่างว่องไวฮะทางด้านฝั่ง Team Spirit ท่านเอโคสแลมมาปุ๊บตุ้มต้อมซอมบี้ฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้มาเนี้ย จับล็อกไปฮะ ด้านของฝั่งเจนโดนเต็มเวลาหรือเปล่าครับบอลลินิ่งมาแล้วพิเชอร์ทุ่มมาแบบนี้สอบปิวสิครับเรียบร้อยครับ double kill นั่นซูเมลเลยฮะ บอลลินิ่งมาเปิดต่อครับพีเคิลรอจังหวะตืบมาแบบนี้แล้วทุบย้ำโดนเดชช็อตตัวไหลเปิดทางด้านฝั่งเพียสเวลครับหลบ physical damage ครับมาลิกแตกไปทอนมาต่อจังหวะนี้อารีนาบัตบ้องกระสุนดอกสุดท้ายครับหนูแล้วทุบมาต่อใส่ซัตนิกตีเข้าไปตีสเปียร์มาแล้วเดชช็อตเข้าหน้าจังหวะนี้เสียจีซอมีมอร์ทอฮะ ขึ้นมาต่อสตอมปั๊มไปวันนี้ครับเอ็กโคสแลมยังไม่มีไม่เป็นไรทางด้านโทเทมตีหน้าย้ำครับซัตนิกแตกคาเอจิตเรียบร้อยครับ12-3ครับเงินนำอยู่ 3K ครับนิกมา อยู่ดีก็เก่งเฉยครับ งงเลยทีนี้ ประกอบร่างกันไป เมื่อกี้จะควานหาครับมีโพสกาเจอเข้าไปแล้วฮะ เอตอสไปครับผมแล้วก็เดชช็อตครับวิ่งตัวไหลมาครับโดดใส่แล้วมิลเลอร์โดดไม่ได้ครับแล้วก็จะฟิชเชอร์ไม่ได้ครับผมไปโดนตัดก่อนฮะ ซาเดนิกตัดมิลเลอร์ไปเข้าจังหวะผิดพลาดทางด้านสวิตก็แก๊งเหมือนกันครับ เอาละได้คอกเวิร์กมาแต่เสียเออร์เชเกอร์ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นิกมาจะเอาต่อหรือเปล่า
Is under attack.
เอาลานเปิดมาครับทอดไปครับป้อนย้ำลงต่ออีกทีครับเรียบร้อยครับลูจากการโอมาฮะ BKB เปิดไว้สเมลมานาไม่ค่อยพออะไรครับ ฮุกมาตัดทางนั้นมาต่อจับล้อพกควางไว้แล้ว BKB เปิดไปเจอไพมรอครับแล้วโดน TA ทิมหลังแตกไปหนึ่งครับหนูโอ้โห เอาละฮะ ด้านนี้ยังไงครับเอาล้านเปิดไปแล้วทอดมาครับป้อนนั่น GS ต่อวันบายวันแล้วแบบนี้ดีคลิปเกือบไปโดนล็อกเก็ตบาลาซัดไม่รอดครับ GS อารีนาบาสเปียโอ้โหไม่โดนแล้วหนู แต่ว่าอย่างอ้าวบล็อกฮุกสวยครับซูเมล เอาเรื่องจัดครับ ฟิชเชอร์เปิดไปเรียบร้อยครับมีโบสก้าอย่างดีที่แก้ได้ครับ ตรงกลางนี้ครับผม ปักหน้าค้ำกันไว้เราไม่กล้าเข้าครับ แต่ถ้าไอ้ GS ก็เฝ้ารูนะ อินวิสไว้รอก่อน นะ มาไม่ใช่เหรอครับโอ้สโมคาวอร์ดครับ อุ้ยแต่ว่าเหมือนไม่ได้ปิงครับบอกว่ามีวอร์ดครับ แผลผ่านไปครับแอตตอนมาสเปียร์แต่รีแอคครับบิงไวต่อครับเปิดใส่บีนมาเตอร์ทันหรือเปล่า damage พอไหม damage อยู่ไหนบอกที damage อยู่ไหน buff แบบเต็มบึ้มก็บอกแต่ว่ามีเดอะคอลลิ่งครับวางอยู่ติดไซเลนยาวๆครับ spear ไปไม่โดนตาจะบอดครับทอดมาจังหวะนี้วูบไปครับโอมาพอเปิดเข้าไปจี้ใส่เอ็กโคสแลมเปิดไว้ไม่เข้าผมมีเคบีเปิดสวนครับซาตานิกทีมใส่มิลเข้าแตกเรียบร้อยครับทางด้านตัวของฝั่งนี้โลเกตบลาดปัดซูเมลไปไม่รอดครับซูเมล โอ้ เรียบร้อยเลยครับ หมดครับผมทางด้านตัวของฝั่งทีม
Radiant are scanning.
นิกมาครับหมดแล้ว โอมาซื้อเกิดมาอาจจะได้แบ็กได้ครับผมตายย้ำนี่กลายเป็น5ตัวนะบอกไว้ก่อนเจอครับ summon body block summon body block summon body block body block หนักเรียบร้อยครับโอมาแตกไปอีกหนึ่งครับ มี fight ดีๆอยู่แค่ครั้งเดียวก็นิกมานอกนั้นไม่ดีฮะ โลชานเป็นของนั่น Team Spirit ครับ บิงแล้วก็โดนมาแบบนี้ BKB ทันหรือเปล่า BKB ทันโดดไปครับยาวๆฟิชเชอร์ คูดาวทางด้านฝั่งไงครับโทเทมยังนานเนี่ยฮะโดดไปครับสายโดด นักโดดนะบอกเรียบร้อยโดนจับครับวอร์ดในป่าครับเอาจัดเลยฮะ ตั้งแต่โลชานตัวที่แล้วแล้วด้วยครับแล้วสโมกเดินเกมต่อครับไล่จับครับ เดดาลัสเข้าตัวโอ้โหซาตานิกขี้ใหญ่ครับ ซาตานิกวันนี้เข้าข้อทุกตัวฮะ เอาละทอดป้อนมาครับ จ้วงเข้าไปเจียแตกครับไม่รอด ซาตานิกรอ2ทีมครับไซเลนมา2ทีมแบบนี้ BKB รีแอคไว้แล้วถอยครับซูเมล โอ้โห อารีนาบัตครับ บอลมาย้ำต่อบอลลินิ่งเปิดไปครับแล้วทางหน้าตัวของบางนี่คอดาวครับปาดมาต่อซูเมลครับ1อารีนา1ผลิตภัณฑ์1ตำบลทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วยังไงซีเออร์เชเกอร์มีโคสแลมอยู่ครับด้านตรงฝั่งดูต้องรีบหนีครับสเปียร์มาเหมือนจะไม่โดนใครเลยครับบอกก็เรียบร้อยไปฮะ ราชการโอมาครับแตกไปอีกหนึ่งครับเรียบร้อย Let's go Spirit บิงมาทีมแล้วครับกด ทางด้านเขียวไว้ก่อนโดนเซเลนมานิดหนึ่งครับกริมเมอร์หลบไปหนึ่งที ยังไงดีครับฟิชเชอร์ไปแล้วก็โทเทมหรือเปล่าไม่ถึงตัว BKB เปิดรีแอคมาครับ ด้านฝั่งมิราเคิลครับต้องรอ cooldown โทเทมโดดออกไปฮะ ตีบ้านแล้วจังหวะนี้ Team Spirit ครับ
Middle barracks are under middle barracks.
บาแหลกไปแล้วหนึ่งทางครับไหลต่อสองทางเลยหรือเปล่าครับ
Dire's middle barracks has fallen.
power ตึงขนาดนี้ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
บอลเลนิ่งไล่มาครับบอลเลนิ่งไล่ต่อสเมล เกี่ยวไปโดนคอกเวิร์กเดี๋ยวคอลลิงมา วิเชอร์ซัดลงไปต่อจิ้มทางด้านตัวของฟาบีโบสกาตายไปพายรอหยุดไว้ที่มิลเคิล แทงไปหนึ่งทีครับ กดทางด้านตัวของฝั่งเนี้ย ดีคลิปเคลือบให้บอลนิ่งมาต่อสเมลสเมลมานาไม่พอแล้วครับแล้วมิลเคิลจับฟิชเชอร์แล้วโดดเข้าไปเอ็กโคเลยเหรอเอ็กโคมาครับดีลีทตายหรือเปล่าทีเดียวทีเดียวตีตีติดเกาะเหลืองติดเกาะเหลืองก็บอกเจอมิลเคิลแทงสุดแล้วมิลเคิลโดดถอยออกมาไปเจอเดินราวดักก็แตกพ่ายครับ double kill ครับ ที่เหลือไม่มีใครเข้าได้ซูเมล mana หมดไปแล้ว ภาพไม่มีครับเงินมันขาดเกินไปฮะ power play ของด้านฝั่งไอเออร์สปิดมันไม่มี talent ลด cooldown totem ครับแล้วก็ ออกเตอร์ลินคออะไร
Dire's middle tower is under attack.
พวกนี้ฮะ เห็นตอสมาทอสไปครับ หมายเคลี้ยงยาลูกต่อเซนมีโมสกาจากการโอมา อารีนาบัตรเปิดไปครับแล้วก็สู้ใจขาดดิ้นจะย้ำใส่ด้านเทมพล่าเมื่อไหร่เทมพล่าตายดีมานาหมดไปแล้วซูเมลแล้วก็โฮกเปิดมาย้ำต่อใส่นั่นตัวของฝั่งนูบ นูบไม่น่าจะรอดนูบสเปียร์ไปนูบไม่น่าจะรอดแตกพ่ายเรียบร้อยครับ
Dire's bottom barracks
โอ้โห
has fallen. Dire's bottom barracks are under Dire's bottom barracks has fallen.
ไปหน้าโดของ tower ต่อครับแล้วก็บาร์แหละ ครับตอนนี้
Dire's middle tower is under attack.
ตีโทรน บอลนิ่งปาดไปปาดกลับก็จะ กวาด timing ซะหน่อย
Dire's middle tower has fallen.
ทางด้านทีม สวิตบอกว่าไม่สนใจแล้วขอจบเกมไวครับ
Radiant's top Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ทีมมาอัด นั้น GH ไปครับ แสดงว่าพาแนลขอลายเซ็นท้ายงานวันนี้ ช่วงทุ่มครึ่ง2 ทุ่มเนี่ยน่าจะเป็นสปิริตฮะพอนิกมาน่าจะมาพรุ่งนี้มาแจกลายเซ็นครับ
Radiant's top tower is under attack.
ถ้าตกรอบไป oh no เฮกเปิดมาครับโปยดัดไปฟิชเชอร์มาต่อสเปียร์มาครับ ดึงไปใส่นะแม่จังหวะจับตายนี่มันดีจริงๆฮะ แต่จังหวะ team fight ยังไม่เข้าทีครับ ส่วนคู่ต่อจากนี้คือฟอลคอนกับ Liquid ครับ
Radiant are scanning.
ตี tower ไปแล้วก็โทนนะ
Dire's middle tower has fallen.
บอลนิ่งเปิดมาต่อจังหวะนี้เขา all in ไม่มีเคลือบบ้านนะบอกโอ้โหจบเกมแบบนี้ครับ เหมือนเตะตัดขากันครับคนดูโอ้โห my god เดินมาปิดตัดริบบิ้นอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย เหลือเชื่อ โอ้ ท่านได้จากเราไปแล้ว 2020 เดย์ครับ โอ้ move on ไม่ได้เลยวันนี้ โอ้ซึมเศร้า ไปครับต้องชมสวิตครับเกมนี้ก็ยังเล่นดีอยู่แล้วครับ ส่วนซาตานิก็ฟรีจริงๆครับฟรีของโคตรจะฟรีฮะ ฟรีทั้งเมดูซ่าเกมแรกฟรีทั้งทางด้านฝั่งไอ้เทมพลาครับเกมนี้ฮะ แทงแตกแทงแตกครับเพื่อนรักกันครับโอมาครับกับมาลิกครับ ท่านมิราเคิลไม่สบายครับขอชนหมัดแล้วกันฮะเดี๋ยวติดเชื้อ ตำนานนะผม ท่านก็เหมือน ยังไม่หายดีนะมิราเคิลครับ ยังเหนื่อยๆยังแบบแย่ๆอยู่ฮะชีวิต
Rue is being very shy right